ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข้อมูลหลุดล่าสุดของตัว Kawasaki ZX-25R ซึ่งแม้ว่าในตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสบายใจได้แล้วนะครับเพราะว่ามันได้รับการยืนยันว่าจะถูกเปิดตัวอย่างแน่นอนภายในวันที่ สิบกรกฎาคมนี้ณประเทศอินโดนีเซียซึ่งจะมีผลต่อเนื่องไปถึงการเปิดตัวในประเทศไทยของเราด้วยว่าจะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนโดยข้อมูลหลุดล่าสุดของตัว zx 25R ที่เรากำลังจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของตัวเลขราคาที่ทางคาวาซากิอินโดนีเซียได้ตั้งเอาไว้ซึ่งจากภาพที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ในขณะนี้ครับก็คือตารางผ่อนดาวของตัว zx 25R ทั้งสองรุ่นย่อยนั่นก็คือตัวรถที่ไม่มี เอ บี เอส ซึ่งจะสนนราคาอยู่ที่ เก้าสิบแปดล้านแปดแสนรูเปียหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือราวๆ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขณะที่ตัวท็อปซึ่งใช้ชื่อว่า ZX 25R เอ บี เอส นั้นก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านรูเปียหรือประมาณ สองแสนสี่หมื่นหกพัน บาทโดยตัวเลขราคาทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากการทำนายหรือว่าการคาดเดาของสื่ออินโดนีเซียและสื่อในบ้านเราเท่าไหร่นักแต่ด้วยส่วนต่างที่มากกว่ากันถึงประมาณ สามหมื่น กว่าบาทจึงทำให้ตัว ZX 25R รุ่นพื้นฐานอาจจะไม่ได้แค่ถูกตัดในเรื่องของระบบ เอ บี เอส ออกไปเท่านั้นแต่อาจจะมีในเรื่องของการตัดระบบ Quick Shifter ออกไปด้วยและแน่นอนว่าชุดสีของมันก็จะต้องเป็นแบบสีพื้นๆธรรมดาไม่ได้มีลายกราฟิกที่ฉูดฉาดเท่าไหร่นักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของลายกราฟิกแบบ Kawasaki Racing Team หรือ เค อาร์ ที Edition ก็ตัดทิ้งออกไปได้เลยเอาล่ะครับจากข้อมูลทั้งหมดที่เรากล่าวมาดังนั้นจึงทำให้แม้ในตอนแรกเพื่อนๆหลายคนอาจจะกังวลในเรื่องของค่าตัวของ ZX 25R กันพอสมควรหลังจากที่ได้เห็นว่าทาง Kawasaki นิวซีแลนด์เลือกตั้งราคาของมันไว้สูงถึง สามแสน กว่าบาทแต่จากที่เราได้เห็นตัวเลขราคาสำหรับวางขายจริงในประเทศอินโดนีเซียในครั้งนี้จึงทำให้เรายังพอมีหวังอยู่ครับว่าทาง Kawasaki ประเทศไทยจะไม่ตั้งราคาของ ZX 25R ไว้สูงจนเกินไปแต่คำตอบสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆก็นับเวลารอได้เลยครับเพราะว่าจากการที่เราได้เข้าไปสัมภาษณ์กับผู้บริหารของคาวาซากิมาดูเหมือนว่าในเร็วๆนี้พวกเขาก็เตรียมแผนที่จะเปิดตัวเจ้า ZX 25R ด้วยเช่นกันและนั่นอาจจะเกิดขึ้นภายในงานมอเตอร์โชว์ สอง พันยี่สิบ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้ แล้วยังไงไว้เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตรายละเอียดกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following พร้อมกด See First Fanpage Facebook ให้กับพวกเราด้วยนะครับ